คุณผู้ชมคะวิกฤตเมียนมาก็เป็นหนึ่งในวาระหลักของการประชุมผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม ด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นบททดสอบอาเซียนมามากกว่า สอง ปีแล้ว แล้วก็เป็นโจทย์ต่อนโยบายการต่างประเทศของรัฐบาลใหม่ไทยด้วย คุณณัฐา โกมลวาทินคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมียนมาที่เสนอว่าไทยนั้นต้องแสดงจุดยืนให้ชัดเจนขึ้นในเวทีระหว่างประเทศค่ะ
ผมว่าก็ต้องใช้แนวทางการทูตผสมผสานนะครับก็คือในสมัยรัฐบาลประยุทธ์จะเป็นการทูตแบบเงียบเชียบไม่ได้กดดันทหารเมียนมาอย่างอย่างเอิกกระเริกเลยนะครับแล้วก็ บางทีก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับบางประเทศที่เชียร์ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขณะเดียวกันก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคงตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศทีนี้ถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าการทูตแบบเงียบเชียบเนี่ยไม่น่าจะได้ผลแล้วนะครับก็อาจจะยกระดับให้รัฐไทยมีการส่งเสียงให้ดังขึ้นในเวทีอาเซียนหรือในเวทีระหว่างประเทศนะครับเช่น พูดถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนกระบวนการสร้างสันติภาพในเมียนมาแต่ว่าพูดในลักษณะที่ไม่ไม่กดดันจนทำให้รัฐบาลทหารเมียนมารู้สึกว่าถูกแทรกแซงกิจการภายในอย่างหนักหน่วงจนเกินไป
หมายถึงรัฐบาลไทยก็ต้องเสียงดังขึ้น
นะครับ เสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นนะครับก็คือ
ต้องดังแบบสุภาพสุภาพอย่างนี้เหรอ
ดังแบบดังแบบสุภาพนะครับตามจังหวะและสถานการณ์นะครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้ามันมีปัญหาการสู้รบ มีหลักฐานว่าทหารเมียนมาสังหารชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากแม้ว่าจะอยู่ติดกับประเทศไทยก็ตามเราอาจจะไม่ต้องแคร์มากนะครับว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผลกระทบเดี๋ยวทางทางการเมียนมาจะปิดด่านพรมแดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะพูดถึงเรื่องของความช่วยเหลือเรื่องระเบียงมนุษยธรรมนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นรัฐล้มเหลวแล้วนี่ในในเมื่อว่ารัฐบาลเมียนมาไม่สามารถบริการสาธารณะดูแลนะครับชีวิตความเป็นอยู่หรือการรอดชีวิตของประชาชนได้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐเพื่อนบ้านหรือองค์การโลกบาลอื่นๆที่จะเข้ามาช่วยไทยก็ควรจะพูดถึงการให้พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยเป็นเขตระเบียงทางมนุษยธรรมนะครับก็ส่งของบริจาคช่วยเหลือต่างๆจากสหประชาชาติจากอาเซียนเนี่ยมาผ่านประเทศไทยให้ไทยเป็นเอาท์เล็ตนะครับในการดันความช่วยเหลือไปสู่เมียนมาและเราก็ชูว่าเรามีสถานภาพพิเศษเหมือนกันเพราะว่าทางผู้นำไทยเรามี communication line ที่สามารถติดต่อกับผู้นำทหารเมียนมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถโน้มน้าวให้ทหารเมียนมาเนี่ยลดความรุนแรงในบาง moment ในบางพื้นที่ได้นะครับแต่เราก็ไม่ได้แสดงตัวมากว่าไอ้ connection แบบนี้นะครับมันจะเป็นการ spoil ทางรัฐบาลทหารเมียนมาเพราะว่าเราต้องประกาศจุดยืนให้ชัดว่าเรายืนอยู่บนความถูกต้องและความเหมาะสมบางอย่างที่มันไม่ได้จริงๆมันฝ่าฝืนเรื่องการละเมิดหลักสหประชาชาติหรือสิทธิมนุษยชนจริงๆเราก็ต้องแสดงออกนะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นลักษณะที่อาจจะไม่ใช้ โวหารหรือวาทะทางการทูตที่เผ็ดร้อนนะครับหรือมีการสร้างคำศัพท์แสงที่จะทำให้เกิดการแยกขั้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทีมงานกระทรวงการต่างประเทศลองไปคิดคำคิดโวหารอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นการกระทุ้งกระทุ้งแบบให้เพื่อนบ้านรู้สึกว่าเราเองก็ลำบากเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าไม่พูดอะไรเลยเขาก็อาจจะนึกว่าเรายังยอมรับสถานการณ์แบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือจริงๆแล้วเราเราไล่ไปดูประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราจะเห็นลูกเล่นในการทูตที่มีต่อเพื่อนบ้านตะวันตกเนี่ยที่มันมันไม่เหมือนกันนะครับก็ก็ยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลทักษิณที่มาจากการเลือกตั้งแทนที่นะครับ เมืองไทยขนาดนั้นเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแทนที่จะได้เห็นการกดดันทหารเมียนมาในการเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยคุณทักษิณก็เงียบในเรื่องนี้เพราะกลัวว่าถ้าไปกดดันท่านตันฉวยมากๆเนี่ยไทยจะขาดโอกาสในการเข้าไปลงทุนในเมียนมาเพราะตอนนั้น เพื่อไทยทางคุณทักษิณก็มีนโยบายมองสู่ตะวันตกเพื่อจะไปเจาะตลาดเอเชียใต้ตะวันออกกลางแล้วไอ้นโยบายมองสู่ตะวันออกของอินเดียเนี่ยมันก็มาบรรจบกันกับเราที่เมียนมาพอดีเราก็ไม่อยากจะเสียโอกาสทางนี้นะครับในเรื่องของระบบตลาดในเอเชียเราก็กลายเป็นเงียบในเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือระบอบการเมืองแต่ตัดภาพมาเป็นรัฐบาลชวนหลีกภัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เราก็จะพบเลยนะครับว่าเราส่งเสียงแข็งแรงเหมือนกันนะในในเรื่องของการให้ทหารเมียนมาเนี่ยเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยมีสิทธิมนุษยชนมากขึ้นแต่ตรงนี้มันก็มีทั้งทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเสียงของไทยดังขึ้นประเทศตะวันตกชื่นชมไทยมากขึ้นแต่เราก็ต้องมานะครับรักษาผลประโยชน์ในความมั่นคงชายแดนที่มีกับเมียนมานะครับเช่นมีการปะทะตามแนวชายแดนทหารเมียนมาไม่พอใจที่เรากดดันเขาเกินไปนะครับก็ไม่ได้นำมาสู่ว่ารัฐไทยจะต้องมีความสัมพันธ์กับกองกำลังชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนเพื่อมานะครับกันนะครับการลุกจากทหารเมียนมาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบอบการเมืองของรัฐบาลไทยในแต่ละช่วงแต่อาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับในแต่ละเปราะในแต่ละเปราะบางอย่างเนี่ยดำเนินนโยบายต่างประเทศกับเมียนมาไปแล้วแล้วมันไม่ค่อย work ก็มาปรับปรับปรุงกันได้อีกทีหนึ่งนะครับบางอย่างมัน work ก็ move on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ